RollerCoin นะครับผม ไปปิดเกมอีกเกมก่อน คือกิจกรรมเนี้ย แบบมีเครื่องเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ สำหรับสายฟรี โหมีเครื่องนี้ เครื่องนี้ นี่ได้ชิ้นส่วนฟรี นี่ได้โบนัสฟรี แล้วก็มีเครื่องนี้ มีเครื่องเยอะมากครับกิจกรรมเนี้ย นี่ได้โบนัสฟรี อันนี้เป็นชิ้นส่วนเอาไว้ประกอบรวมเครื่อง นี่ได้เครื่องนี้ ได้โบนัสฟรี ได้ถ้วยด้วยครับ สายฟรีกิจกรรมนี้ถ้าเราเล่นมาถึงตรงนี้นะครับ มีเวลา2 เดือน แล้วก็ได้ อุปกรณ์ตกแต่งเครื่องครับ ประกอบเครื่อง นี่ได้เหรียญ RLT ฟรีด้วย 15 RLT ได้เครื่องนี้ด้วยครับ สำหรับสายฟรีนี่ได้เครื่องนี้ด้วย แล้วก็ได้เครื่องนี้ด้วย นี่ครับ ได้เครื่องนี้2อัน สำหรับสายฟรีก็ห้ามพลาดเลยนะครับ แล้วก็ ตอน ผมยังไม่ได้จัดเลยรอบนี้ เดี๋ยวรอค่อยจัดมีเวลา2 เดือนครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมเห็นมันมี เหรียญโซมาให้มินนิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ นี่ เวลาเพื่อนๆจะเปลี่ยนพลังก็มาปลดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนๆมากดที่ My Profile เพื่อนๆจะสามารถลิงก์ได้นะครับ ลิงก์กระเป๋าได้ครับ ลิงก์กระเป๋าของ MetaMask นะครับ มากดที่ช่องนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสนใจ ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ